อ่านครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าอันกว้างใหญ่ มีหนูน้อยน่ารักคนหนึ่ง สวมหมวกคลุมสีแดงสดใสอยู่เสมอ ทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงมีเพื่อนรักที่สุดในโลกหนึ่ง ตัวคือหมีน้อยกล้าหาญ ทั้งสองมักจะเล่นสนุกด้วยกัน ไม่เคยห่าง วันหนึ่งแม่ของหนูน้อยหมวกแดงทำขนมอร่อยๆ เอ็มตะกร้า และขอให้หนูน้อยนำไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วยซึ่งพักอยู่ในบ้านท้ายป่า หนูน้อยหมวกแดงรับตะกร้ามาอย่างมีความสุข แต่หมีน้อยกล้าหาญรู้สึกเป็นห่วง จึงแอบเดินตามไปเงียบๆ โดยที่หนูน้อยไม่รู้ ระหว่างทาง หนูน้อยหมวกแดงได้พบกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ มันถามไถ่หนูน้อยด้วยท่าทางเป็นมิตร หลอกถามทางไปบ้านคุณยาย แล้วรีบรู้หน้าไปด้วยความรวดเร็ว เมื่อไปถึงบ้านคุณยาย หมาป่าร้ายก็จับคุณยายไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า แล้วตัวเองก็สวมชุดของคุณยายขึ้นไปนอนบนเตียง ไม่นานหนูน้อยหมวกแดงก็เดินทางมาถึง เธอเปิดประตูเข้าไปเห็นคุณยายนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง ก็รู้สึกแปลกใจ หนูน้อยหมวกแดงถามขึ้นว่า คุณยายคะ ทำไมวันนี้คุณยายถึงตาโตจังเลยคะ หมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายตอบเสียงแหลมว่า เอาไว้มองหนูชัดๆไงจ๊ะ หนูน้อยถามต่อว่า แล้วทำไมคุณยายถึงหูใหญ่จังเลยล่ะคะ หมาป่าตอบว่า เอาไว้ฟังเสียงหนูให้ชัดๆไงล่ะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอถามคำถามสุดท้ายว่า แล้วทำไมคุณยายถึงปากใหญ่และฟันแหลมคมน่ากลัวจังเลยคะ ทันทีที่พูดจบ หมาป่าก็ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว พร้อมกับร้องคำรามว่า เอาไว้กินหนูน้อยหมวกแดงไงละเจ้าหนู แล้วมันก็กระโจนเข้าใส่หนูน้อยหมวกแดง ทันใดนั้นเองหมีน้อยกล้าหาญที่แอบตามมาและมองดูเหตุการณ์ผ่านหน้าต่างอยู่ตลอด ก็กระโดดพังหน้าต่างเข้ามาในห้องหมีน้อยกล้าหาญตัวไม่ใหญ่มากนัก แต่ด้วยความรักและความกล้าหาญที่จะปกป้องเพื่อนรัก เขาคำรามเสียงดังสุดกำลังแล้ววิ่งพุ่งเข้าชนหมาป่าอย่างไม่เกรงกลัว หมาป่าไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ที่นี่อีก มันตกใจกลัวกับความกล้าหาญและเสียงคำรามของหมีน้อยกล้าหาญจนตัวสั่น แล้วรีบเผ่นหนีออกไปทางประตูหลังอย่างไม่คิดชีวิต หมีน้อยกล้าหาญรีบไปเปิดตู้เสื้อผ้าช่วยคุณยายออกมา คุณยายและหนูน้อยหมวกแดงปลอดภัยแล้ว ทั้งสองกอดหมีน้อยกล้าหาญด้วยความรักและขอบคุณหมีน้อยกล้าหาญดีใจที่ได้ช่วยเพื่อนรักและคุณยาย มิตรภาพและความกล้าหาญของหมีน้อยกล้าหาญได้ช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ไปได้ เรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงกับเพื่อนผู้กล้าหาญถูกเล่าขานไปทั่วป่า เป็นเครื่องเตือนใจว่า มิตรแท้และความกล้าหาญคือสิ่งล้ำค่าที่สุด